ก็ เห็นว่าบริษัทนี้อยู่ในจังหวัดเดียวกัน ก็อยากจะเชียร์คนที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันนะคะ
ชอบค่ะ ชอบก็คือคิดร่วมกันกับทางบริษัท ค่ะ ชอบมากค่ะ ก็ เหมือนกับเราก็ได้เห็นการทำงานใน แผนกต่างๆของทางบริษัทนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีขั้นตอนคือจะมีแผนกนั้นแผนกนี้เข้ามาเรื่อยๆ การทำงานก็เราก็ได้รู้ว่าการสร้างบ้านเนี่ยที่ละเอียด แล้วก็พิถีพิถันเนี่ยเป็นยังไงอะค่ะ ตรงค่ะ พึงพอใจค่ะ เพราะว่าบางอย่างก็คือทางบริษัทก็จะแนะนำ ถ้าเราอยากเปลี่ยนหรือปรับให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้คำแนะนำจากบริษัทค่ะ เพื่อให้ถูกใจเราที่สุดค่ะ แต่ถ้ามีบางอย่างที่แบบอาจจะมีบางอย่างที่เราอยากได้สวยมากกว่าเดิม หรือดีมากกว่าเดิมเนี้ยเขาก็จะแนะนำให้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจเราค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกพึงพอใจกับบริษัทที่ได้เลือกมาสมกับที่คุณแม่นี้ได้ไปเลือกหลายบริษัทตามที่เขาจัดงานตามที่ ต่างๆ ก็รู้สึกว่าบริษัทนี้เป็นกันเองตามใจเจ้าของบ้านทุกอย่างเลย ก็อยากจะเชียร์บริษัทนี้แล้วก็อยากจะแนะนำให้กับ ใครที่คิดจะสร้างบ้านนะคะ
บริษัทคิดเฮาส์นะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ดี คือโทรไปปรับอะไรบอกอะไรน้องเขาก็จะ ปรึกษาแนะนำได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ได้บ้านที่เราแบบตรงตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะ